โครงการฟื้นฟูบึงราชนกจังหวัดพิษณุโลกมีลักษณะพื้นที่เป็นแก้มลิงลุ่มต่ำเก็บกักน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่กว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำวังทองขาดการพัฒนาขุดลอกบึงราชนกทั้งพื้นที่มาเป็นเวลานานทำให้มีสภาพตื้นเขินจนบางส่วนของพื้นที่บึงราชนกไม่มีลักษณะเป็นบึงเดิมมีคลองรับน้ำเข้าได้แก่คลองวงพาดและคลองสมอแค แต่ไม่สามารถรับน้ำเข้าจากแม่น้ำวังทองได้โดยตรงประกอบกับแม่น้ำวังทองมีต้นน้ำจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ในลุ่มน้ำส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยเป็นประจำทุกปี โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสอง ได้มีมติเห็นชอบในแผนหลักการฟื้นฟูบึงราชนกทั้งระบบประกอบด้วยแผนหลักสี่ด้านโดยด้านที่หนึ่ง การจัดระบบการใช้ประโยชน์ที่ดินและจัดการน้ำในบึง ด้านที่สอง ปรับปรุงทางน้ำเข้าออกและขุดลอกบึงราชนกด้านที่สาม ปรับปรุงขุดลอกคลองสร้างฝายเพื่อยกระดับน้ำเข้าสู่บึงและด้านที่สี่ พัฒนาสภาพน้ำในบึงให้มีคุณภาพเกิดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศโดยได้มอบกรมชลประทานเป็นหน่วยงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในบึงราชนกและได้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบและดำเนินการตามระเบียบงบประมาณต่อไป และเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนหลักการฟื้นฟูบึงราชนกทั้งระบบประกอบด้วยแผนแม่บทสี่ด้านระยะเวลาดำเนินการ เจ็ด ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีหน่วยงานรับผิดชอบแผนหลักการฟื้นฟูบึงราชนกจังหวัดพิษณุโลก หก หน่วยงานได้แก่กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและมหาวิทยาลัยนเรศวร บูรณาการทำงานร่วมกันสู่เป้าหมายในการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ที่ดินและการใช้ทรัพยากรในพื้นที่บึงราชนกอย่างเหมาะสมมีพื้นที่แหล่งน้ำ สามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ไร่จากเดิม แปดร้อยห้าสิบแปด ไร่และมีปริมาณน้ำเก็บกักและชะลอได้ ยี่สิบแปดจุดแปดห้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรบรรเทาพื้นที่อุทกภัยในพื้นที่อำเภอวังทอง หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ประชาชนรับประโยชน์ไม่น้อยกว่า สองหมื่นสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ หากการดำเนินการบูรณาการของทุกส่วนภาคราชการ และภาคประชาชน ในการร่วมมือกันฟื้นฟูอนุรักษ์พัฒนาบึงราชนกอย่างเป็นระบบและยั่งยืน สามารถเดินหน้าจะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ พื้นที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่พร้อมเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง และกลับไปเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญของประเทศ